นี่ วันหยุดสบายๆที่บ้านพูลวิลล่าเด้อ มีพี่อีฟกับพี่กิฟซี่ เป็นแขกรับเชิญวันนี้ เพื่อนๆ YouTube ไปเที่ยวไหนกันเนาะปีใหม่นี่ ส่วน อีฟ channel อยู่ที่บ้านสุขใจ อำเภอน้ำพองเด้อพี่น้อง จะให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านหลังใหญ่ นี่ <laughs> เดี๋ยวให้ YouTube เพื่อนๆใน YouTube เขาดูด้วย มีไอ้แดงไอ้เลมโบ้เนี่ยไอ้ อารักขา มีกับแก้มนี่มันอารักขาดีมากเลยสองตัวนี้ <laughs> ดูบรรยากาศรอบๆเด้อ บรรยากาศบ้านนา นี่ก็ สระเลี้ยงปลา ปลานิลปลาดุกปลา น้ำจืด ที่บ้านเรา โอ้ยเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ตรงไร่ตรงหน้า นี่ก็ป่าอ้อยให้หน้าเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว ข้าวขึ้นเล้าหมดแล้ว นี่หน้านี่เป็นเกี่ยวเอาบ่ได้ใส่รถเกี่ยวเด้อเบิ่งเด้อนี่ เป็นหน้าที่แบบ ดั้งเดิมที่เฮ็ดมาหน้าดำ แล้วก็ใส่คนเกี่ยว หาเบิ่งยากนะครับทุกมื้อหน้าแบบนี้ เดี๋ยวสู้ไปเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย ใส่เกี่ยวเกี่ยวมือนะครับนี่ เมนวลเมนวล เมนวลเกี่ยวว่าซั่น <laughs> สำหรับช่วงนี้ก็ คล้ายๆกันหมด แล้วก็ลูกค้าหลังน้อยเพิ่นกำลัง เล่นน้ำเพื่อน
มีไหม9 โมงครับเล็กใหญ่ได้ private
เบิ่งรอบๆครับ
ใช้6 ชั่วโมงในเขาใหญ่เนี่ย รับในเขาใหญ่ พาขึ้นอุทยาน และลงมา
ครับ
ทำผมกินข้าวและกลับสู่โรงแรม
ต่อไปก็สิพยายามหา
ได้1,500ว่า4ขี่ไมล์ไม่เกิน6 ชั่วโมง
อีหลีมาให้เบิ่ง
สมาชิกทางว8นะครับผมใหญ่7ที่นั่งครับ1 ทุ่มวันนี้รับที่สนามบิน
หาคลิป
ส่งกาฬสินธุ์ครับ ประมาณ100 กิโล
คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ
มีสมาชิกว4ได้ไหม